ผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยแล้วผมยินดีต้อนรับสู่รายการ นักรีวิวเกมเมอร์หรือว่าซีเทพซ่านั่นเองนะครับผมก็ผมได้เปลี่ยนชื่อ channel แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องสงสัยกันเลยว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมจะมาหาห้อง snipe เล่นกัน ผม snipe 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 supply base นี่ได้ยังไง snipe ครับผม sniper ครับผมมาก็ฮะเราจะมาลองเล่นกัน sniper โอ้ ผมไม่ดูปืนของผมคร่าวๆครับผมก็เนาะปืนผมมีแค่นี้แหละไม่มีหรอกก็ เข้าใจกันนะสามบ้างนะครับผมก็เพิ่งจะเริ่มเล่นกันเลย โอ้ตัวเต็มก็หมดด้วยชิบหายแล้วตัวเต็ม121ไปก่อนไป ตัวเต็มไม่มีแล้วผมก็นะฮะหน้ากงหน้ากากก็มีแค่นี้จริงๆนะ ผมงบหมดนะครับผม แล้วก็ข้อมูลฉายาผมที่ผมใช้ก็จะเป็น ไม่รู้เหมือนกันกูมีอยู่แค่นี้กูใช้แค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วก่อนขอใช้อะไรแป๊บนึงใส่การเล่นการเคลื่อนที่นะครับผม จัดไป ไปเริ่มได้ นะผมมา126ก็ผมก็พอเล่นได้อยู่นะ นะผมก็ ไม่ใครอะ โอ้ต้อง8 นาทีนะ โอ้ ไปหาคุณไม่เจอเว้ย โอ้ โอ้ยระเบิด แล้วก็ต้องถามแล้วผมว่าผมใช้ ยังไงสับครับผมใช้31นะครับผมแต่ว่าผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง นะผมก็มาต่อกันเลยนะผมก็เพื่อนผมเข้าท้องมาก็มาสงสัยกันเนาะนะครับผมมา เสียงรบกวนอะไรบางอย่างก็ผมต้องขอว่าทุกอย่างขออภัยทุกอย่างเลยนะครับในสิ่งที่ผมไม่ผมกากเอง ตอนมีงบกันนี่เฮ้ยระเบิด โอ้เจ็บโอ้เป็นไรมาโอ้ my god จะร้องไห้อะแม่ ครับผม ไม่ไปแล้วไปแล้วครับผมมา ผมไม่เอาจริงละ มาผมสับ31นั่นเอง ระเบิด เฮ้ยสับไม่ออก เฮ้ยผมหมดแล้วเพิ่งยิงดิ เจ็บแล้ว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 3ตัวตา3ตัว เล่นเป็นลูกปืนนะผม โอ้ไอวันวันโคบอ นะผม ขออภัยโดนจริงๆเลยโอ้5ได้3สกอร์ไม่สวย โอ้ my god เฮ้ย โอ้ช่วยด้วยช่วยตายแล้ว โอ้ โอ้โดนระเบิดตายบ้าบอคอยพอก โอ้โดนทศกัณฐ์น้อย <laughs> ทศกัณฐ์นะกับอาร์ทีทศกัณฐ์นะ <laughs> นะครับผม โอ้ยผมกากเนาะก็เพิ่งจะเคยเล่นนะเนาะโอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ย เจ็บหนึ่ง โอ้ยมึงจะเล่นมีดทำพี่มึงเหรอ มึงจะกินไม่จะมา จะเกมไม่หาพี่มึงเหรอไอ้พอย โอ้ยเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้วโดนลุมเอาไงดีโอ้โหเป้าค้าง โอ้7 ตาย 5โอ้ถือว่าโฉดอยู่นะหรือเปล่า ไอ้ผมกากอย่าว่ากันเลยเนาะ ระเบิดมาไหนเยอะแยะน่ะ คล้องนะขายระเบิดไงเอ้ยอย่าไม่เอาไม่เอา โอ้ช่วยด้วยจะตายแล้ว โอ้ยมึงจะเกณฑ์ไม่หาพี่แกเหรอ ได้เกณฑ์ไม่ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ รู้เรื่อง โอ้ เอาเกณฑ์กูไป โอ้ my god ครับผม มึงเอาเจ๊แค่กูไปแล้ว เอา ผมนี่บุกยันบ้านเลยพูดจริง โอ้โดนปืนพกยิงน่าเกลียดน่ากลัวนะจักรแล้เปียกมากครับผม9 ตาย 8แล้วเนี่ยไม่สวยเลย ไม่เจียวเจ้านะ ชิดโดโคลามัสนะฮะ ขอฟันกลับขอฟันกลับละกันเขียนมีกัวยายานะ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 ใครยิงใครยิง ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ กรุณาอย่ายิงนะจ๊ะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ มันมาแล้ว ตุ้ม โอ้ฝากก็ซ็อกแปดมาแล้วเนี่ยอู้10 ตาย 9สกอร์อย่าติดลบนะสกอร์อย่าติดลบนะสกอร์อย่าติดลบนะได้แต่กราบตีนะผมสกอร์อย่าติดลบก็พอนะ โอเคครับผม เฮ้ยเอาปาไป step back นึกว่าเล่นบาสหอย อย่าโอ้ยมึงขี้โกงอ่ะกูยิงมึงไม่ตายไอ้หอย โอ้สามบ้างกระโปงแมวอย่างงี้อย่าเล่นเลยนะผม ปาระเบิดไปแล้ว แมสคิวไม่ใช่ อุ้ยเจ็บแล้ว นะ อ้าวเกมมีดมั่ง โอ้ยโอ้ปืนพกไอ้หอย ไม่ใช่ปืนพกเข้ามานะมึงเล่นลูกโม่ไอ้หอม11 ต่อ 11อย่าสกอร์จะติดลบนะสกอร์จะติดลบนะ โอ้ยอ้าวติดลบเลย ติดลบแล้วว่า เดี๋ยวหน้าท้อครับผม จะแอดมาได้นะผมไม่ว่าผมไม่ได้ขี้งกครับผมรับหมด เอ้ยอย่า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  อย่าขอร้องอย่าเกณฑ์มีดกันเลยโอ้ยโดนอะไร XM 2010อ่ะ ว่าเสียแฉกออฟซิเดียมาแล้วนะเนี่ยมันก็ยิงกูอ่ะ11 ต่อ 13แล้วว่าติดลบแล้วเป็นติดลบแล้ว you know เอ้ยยังรัดกู จบแล้วครับผม อ๋อผมกัดยังไงก็ไม่ต้องว่ากันนะฮะผมกัดอยู่แล้วผมยอมรับตัวเอง ผมกัดอยู่แล้วผมยอมรับตัวเองนะฮะ ทีนี้ตัวหนึ่งกูก็บึงโขงนะผม บอกว่ากวาดคลิปอยู่จ้า เอาน้ำมันยังวะเพชร ครับผม เดี๋ยวผมจะอัดเรื่อยๆแล้วพีบีอ่ะ อุ้ย ยา โอ้ my god นะฮะ เหลือ10วิสุดท้ายแล้วผม จัดไปไอ้เสียบรอช้าอยู่ไรรออะไรอยู่ช้าผมหมดเวลาแล้วจ้าเย้ หมดเวลา ตำรวจฉลองชัยลูก
Blue team win.
นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ